สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสกุลสกุลเน,นะจ้าสิพากันอนามัยเดินเฮือนเนจ้าพี่น้องพอกันอนามัยเก็บเศษไม้เศษตอแล้วพักหนึ่งพี่น้องกระพเพาะสก็บกวดสิ่งของมันนี่แหละเชื้อกะนานนะ้ำถุงยางถุงยางเนะ่ยบอเพนเพิ่นกะอนามัยอยูเนจ้าพี่น้องไขมุกเพิ่นกะซวยแม่พี่น้องพวกไม่อย่างบอแฟนจามไม่ได้วีวะ มีก็จมหาเลยเน,นี่ยเนนบ่เมนผู้สาวว่จมหาเก็บที่จมหาแล้วเดินอนาไม่เด้อจ้ะพี่น้องเก็บกวดออกแต่ว่าอนะันนั้นก็จังสิยหามออกหมดเด้อจากกองตารางแต่ละอย่ามื้อนี้พี่น้นนอ,นองเก็บอนาไม่หมดเฮาก็สิได้ล้างเฮือนล้างซานทําการเก็บเมียน,นเนาะแป้งซ้ําเติมแบบตกแต่งไปนํา้อสนุกก็กอยากเว้ายากนะพี่น้อง อันนี้โต๊ะนี่ก็ย้ายออกเดีย๋ยวจะพี่น้องส่วนกวดอนามัยเดินและเกลี่ยมไว้นี่แม่แพะตัวนี้แพะเนื้อนะคะไปไว้ในแพกจะพักพี่น้องพัดไปต้องการเอาบักพวงพัดแพรแดงมาเอาได้ด้วพี่น้องเด้อไก่มงไก่ไก่เลีล้ยงไข่มุกเฮ็ดยังรู้ปัดกวดอนามายัย ไขมุกเผากระปัดกรวดอนามัยเนาะบริเวณบนนั่งเนาะหรือว่าบนที่ว่าสิเหตุทำัวดทำรัวทำกินเนาะพี่น้องอันนามพเพศเผากรวดกองไว้และส่วนหนึ่งเนาะงิจูดกรวดตูดตูดไปภาษาก็เสียเอาล้อสุกส้วนไปกองไว้แล้วก็ชิจูดอยู่หันพี่น้องเลยอนามัยก็อนามัยได้ส่วนได้ส่วนหนึ่งแล้วมันก็บวชอยากละเอียดปันใดเมื่อแล้วค่อยเหตุไปนี่แหละพี่น้องสถานการณ์บอเพ็จก็เสียเอาบล็อกเข้ามาไว้ใน ว่ามันสิกเกะกะหน้าเหื่อน,น่อาจะพี่น้องเดียวเกตเตียเอามาเข้ากองกระล่างไว้เอาไว้ก่อเห็ดขี้ตะพื้นตะไคร่น่าจะพี่น้องเศษมันเหลือเงินบะุญนี่แหเอาหอยไว้ผูกง้อขึ้นรังคาไว้อ้าอวติวลงมาใบหนึ่งแนันกีบ เรือยูห้าบาทก็เป็นเงินบาทก็ได้อ่าๆเก็บเก็บทอนทอนทอนเมียนสนุกก็เป็นมือกองเลยจ้ะพี่น้องไป๊ะๆละเป๊ะๆจอมปวนเป๊ะๆจอมปวนไป๊ะละโอ้โอ้เกลือกไก่บ่ห่าเฮ้อใช่อ๋อทอนเข้ามาเก็บอะไรไหม ไปขวบพี่น้องเลยดูวงก้อยกินปนี้นี่ดวงเขาเอาอยู่ได้ไมน้องพี่น้องพาดถากเอาในไม้กินนี่แมย์บอกเพลิ่คนล้างล้างขี้เลือกขี้ขี้ในท้องในไส้เพ่นนี่อ้อไว้ทั่วไว้ทอดมือแรงพี่น้องเคยเห็นเคยได้กินบ่แซ่บด้วยนี่พี่น้องไอ้ทอดไอ้ปลายาวเยียดขี้นุกขี้นิ่งอยู่นี่แล้วบักกะไหลพี่น้องพูฟากกันเอาในคอนไม้ไม่เมย์บอกเพลินเก็บ พากันท่าเขาในในในคอนไม้ที่เฮาตัดพี่น้องมันเนี่ยมันมันห่าวมันแตกขาดแล้วพากันแกะ่พึ่งหินเนาะอันตัวดวงอันนี้เคยกินเนาะคนอีสานเคยกินอันนี้มันอยู่ในอันนั้นมันสีกลางสิเป็นนางแต่พี่น้องมันสีออกเหลืองเมันอยู่ในไข่มือมือสนุกกับคนไม้คนโตยังเปื้อนอยูเบลล่าพี่น้องอันน้ำไม้ สยบอแพลแลวส่วนใดส่วนหนึ่งก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอนมามัยไปนำ้ำนะจ้าพี่น้องอยากเห็นซอยกันแต่บ่มีมือก้องพี่น้องเลยก็เลยว่าอนามัยเก็บเศษไม้เศษตอกส่วนแด่ส่วนหนึ่งสนุกก็เลยมาเก็บออกนำ้ำเป๊ะๆเ,เอามาเบิ่งพี่มาลงมาที่ขึ้นเฮือนละลงมาไว้ไว้ลงไว้นี่นี่นี่มาเบิ่งอย่านี้ไว้นี่ไว้อนี้เางี้มาเบิ่งพี่มาพี่มา อ้าววันนี้ขึ้นได้พอลงบ่ได้เป๊ะโต๊ะมือใิ้เป๊ะในหัวกันได้พ่อบายดีพี่น้องมาทำความสะอาดระวันงานทุกที12เล้งมือบ่แพลนดวงนอนที่เสื้อน้องเป็นแค่นอนไรค่โอ้บ่แล้วซ้ำบ่แเพนเอาวันนี้โหจับไว้ลูกอีหล่ะไว้ใครมุกเปิดกักขวดแล้วไม่แล้วเราหันลูก เออเก็บออกไม้เก็บกะนี่เก็บอนามัยเตรียมทอนออกเด้อจ้ะพี่น้องส่วนอนามัยเก็บเสรเอาคาดมากวดกวดตอมคราเดี๋ยวเอาส่วนๆไปเทจดบดนี้พี่น้องเอ้ยเปเปกบม่ายเพิ่นเปกับาเพิ่น chết mai <laughs> chết luôn chết như là lúc chết cho nhảy yêu ôi leo leo mà đây việc khác khỏi nhà mẹ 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 rồi rồi pít như à pít mình như một suốt luôn ơi đầm là cháu hầm khăm ma hả

ัวน้อยมนมามาบแดงไฟนี่เบิ่งไ่ใ่ใช่ดไฟนี่ไม่คว้าด็ไฟนี่ไฟประเด็นไฟกบหัวนี่เอาอันนี้ช่แล้วนี่มันใ่แล้วนี่เรอยๆกล้บางคนบล็อกยนี่

หลังจากแต่คนนี้แล้วก็สิพากันขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องขึ้นเมื่อหาเทยุให้กินอาบน้ำอาบในสักพอนโอปปี้พี่น้องป่วนยาตลอดระวังระวังถ้าผ่าน้องเด้อนี่นี่คนมาได้เรียกนี่นี่บอกเพลงการทำหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เปบเดียวก็แล้วเลยนะมาจับมาจับมาคอยเท็ดดีมะมจับมาจับนี่นาสาวนกปนดาวโมาสุกใส่ดูพี่น้องเด้อปนเบื้องระยทางกับตัวที่ขนมาอี่น้องนี่

อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องบ่าวแฟนสาวนุกแล้วก็ซ่องบ่าวแพนคนขยันเนะพี่น้องเด้อส่วยเป็นแรงเส้นแรงใจนะพี่น้องแล้วก็พักซ่องให้พี่น้องบ่าวสัตว์ลาวไต้บ่าวไร่พามวนท็อปทินสวรรค์นเนะพี่น้องเด้อแมจิตพออ่อแอรพี่น้อง <Bye. S 1> แล้วก็เอ็มบ้าขมวนพี่น้อง <Bye. S 1> ไปพอกันให้ ไปพอกันในคลิปหน้าเดอ้อพี่น้องบ๊ายบาย